สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบกับ F1 Manager 2023 ในครั้งนะครับเราอยู่ McLaren Season 2025 race ที่ 7 นะครับ Monaco Grand Prix ไป ลุยกันเลยครับ โอเค ก็ ดูเมลก่อน ก็ทางหลายชิ้นนะก็ข้ามไปก่อน F2 Talent ข้ามไป เราไม่เล่น F2 โอเค เดี๋ยวตอนนี้เรามีตังค์28 ล้าน อัพอะไรดี เสื่อมสภาพเพียบเลย โอเค เดี๋ยวเรามาอัปเกรด Design Center ก่อนนะครับ ใช้32 ล้านนะ โอเค เดี๋ยวรอ race หน้า ได้รอ race หน้าไปก่อนแล้วกัน Monaco Grand Prix นะครับในอีก4 วันใช่ไหมเดี๋ยวดู race ก่อนคร่าวๆนะ สนามนี้ เหมาะกับ low speed cornering มากที่สุดนะ ถ้า low speed เนี่ย เราใช้ตัวไหนดี ถ้าแชสซีเราต้องดูที่ low speed เป็นหลักนะ low speed เท่ากัน งั้นผมว่าเราใส่ เดี๋ยวทำไมมันติดลบแล้วมันเป็นสีฟ้าวะ คือเราไม่น่าได้ใช้ top speed นะในสนามเนี้ย ดังนั้นเราเอาตัว downforce ไปดีกว่าเนาะ Rear wing ก็เดี๋ยวเราเอา low speed แทบจะเรียกเท่ากันเลย เนี่ยมัน bug อะสีมันผิดนะ แต่เราเอา downforce ไปดีกว่า ตามนั้นเลย เนี่ยเห็นปะ โอเค อันนี้ low speed ได้มาอีกแค่ 0.001 ข้ามไปไม่เอานะ โอเค underfloor เดี๋ยวเราอันนี้เราเอา low speed มาดีกว่า เดี๋ยวรอบนี้ใช้ low speed ของ downforce นะ เอ้ยของ underfloor นะ low speed downforce โอเค ตัวนี้เดี๋ยวเราเอา ตัว อะไรนะ ตัว suspension มา โอเคสำหรับ low speed มา โอเคครับ front wing เดี๋ยวดูก่อนนะ front wing ยังไม่มาเนาะโอเค งั้นก็ใช้อันเดิมไปก่อน โอเค น่าจะไม่มีอะไรแล้วมั้ง ดู pit crew อีกที ตอนนี้ 26% 2 วัน 2 วันเหลือ 13ก็แปลว่า ก็ ลดวันละ 6%กว่าๆนะ โอเค ก็จะได้รับรู้ไว้ มา ก็เดี๋ยวนะ มัน6กว่าๆปะไม่ดิ มันมีซ้อมอยู่1 session นะ หลังจากนี้น่าจะดีขึ้น โอเค เดี๋ยวลองดูก่อนนะว่าถ้า2วัน 13% เอ้ย อย่างนั้น2วัน 13% เราซ้อมได้อีกครั้งหนึ่ง เออ ซ้อมได้อีกครั้งหนึ่งเอาเป็นเบาๆแล้วกัน car building ไปแล้วกันนะ มา โอเค มา ก็ continue แชสซี2สร้างเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะสร้างอะไรต่อ เดี๋ยวเช็คสต็อกรถก่อน รีบเช็คนะ ตรงนี้แชสซีมีอย่างละ2ถูกแล้ว เดี๋ยวคิดว่าเราต้องสร้างเพิ่มอย่างละ1ก่อนนะ งั้นเอาแชสซี3มาก่อน1 ชิ้น Front wing front wing กำลังสร้างอยู่เนาะ โอเค เดี๋ยวเราต้องสร้าง front wing 2เพิ่มด้วยนะเนี่ย rear wing rear wing 2ยังไม่ต้องสร้างเพิ่มแล้วกัน 4 ชิ้นถือว่าเยอะอยู่ side pod เดี๋ยว side pod ต้องสร้างเพิ่ม underfloor ก็ต้องสร้างเพิ่ม suspension สร้างอยู่ โอ้โห แต่มันก็แน่นอยู่อะ แน่นก็ข้ามไปก่อนนะ เออ เดี๋ยวข้ามไปก่อน มา มา race วันนี้เดี๋ยวขอเช็ค staff อีกที โอเค 0%พอดี แปลว่าการคำนวณถูกต้องนะ โอเค มา race วันนี้นะครับ โมนาโคกลางปีนะครับ ข้อมูลสนามก็คือแข่งกัน 78 รอบนะครับ 1 รอบคือ 1 นาที 11.1 นะครับ ไม่มีฝน safety car chance ออก 80% Pit lane time loss 21 วิถือว่าไม่ได้เยอะมาก มี DRS โซนอยู่โซนเดียวตรงเส้นชัย เหมาะกับ Low Speed Cornering มากที่สุด Expect Strategy เป็น one stop นะครับ ก็คือมันแซงค่อนข้างยาก ดังนั้น pit stop เราจะต้องเล่นแบบเท่าที่จำเป็นเท่านั้น Compound Performance ดูจากยางคร่าวๆแล้วก็ยาง soft ใช้ได้ประมาณ 22 รอบ ยาง hard ใช้ได้ เอ้ย ยาง medium ใช้ได้ เท่าไหร่ ประมาณ 27 รอบนะ 27 กับ 22 ไม่พอว่ะ อันนี้อาจจะต้องลากยางกันนิดนึงนะ ถ้าไม่เล่น two stop ดังนั้นเราอาจจะต้องเล่น hard hard 40 ก็ต้อง medium อีก 40 ถ้า hard 50 medium ก็อีก 28 คือใช้ค่อนข้างเยอะอะ เดี๋ยวค่อยมาตัดสินใจกันอีกทีหนึ่งแล้วกัน โอเค performance target เหมาไป เหมาไปก่อน โอเค เรียบร้อยแล้วแหละเนาะ งั้นก็เดี๋ยวลุยกันเลยครับโมนาโคกลางปีไป โอเคครับมา อันนี้ 299% เดี๋ยวเรามาแต่งอีกนิดนึงนะก็ไม่เป็นไร โอเค
There's tension in the air today, so it must be time.
ไปกันครับ qualify เนาะ โอเคตรงนี้เดี๋ยว คือไปแก้ไปลองมาเครื่องยนต์ เนี่ยมันยังพอสู้ได้ก็อย่างน้อยก็อาจจะ ครั้งหนึ่ง ในตัวของQ1 นะน่าจะพอสู้ได้อยู่เวลายังพอใช้ได้ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนแค่ gearbox พอนะแล้วก็เดี๋ยวไป ลุยกันเลยครับ Q1 นะ แคลออกก่อน ตามด้วยนอริสไป โอเคสนามนี้คือมีปัญหาเรื่องการแซงนะดังนั้นจังหวะการออกมาจะต้องได้ clean lap นะถ้าไม่ได้ clean lap นี่คือ ค่อน ข้างชัวร์ว่าเจ๊งนะครับ
Just keep an eye on that delta. Box, box, and call the car.
โอเคไป ได้เวลานาทีประมาณนาที9นะนาที9ก็เร็วกว่า
Yeah, copy that.
lap record ต้อง2วิแล้ว คิดว่าน่าจะได้อยู่ ยังไงเดี๋ยวเราใส่ ยางเผื่อไว้แล้วกันนะเดี๋ยวครั้งนี้สลับด้านกัน เดี๋ยวรอหาจังหวะดีๆก่อน โอเคตอนนี้คือคนเริ่มเข้ามากันแล้วนะ จะมีคนเอาแลบอยู่ค่อนข้างน้อยเดี๋ยวเราไปตอนนี้แล้วกันก็คือให้นอริสออกก่อน แล้วก็ตามด้วยเลแคลร์ไป เอาเหมือนจะห่างไปนะ เหมือนจะห่างไป แต่ improve อยู่นะแต่ improve อยู่นะ improve โอเค
Currently P2.
อาจจะไม่ ได้ลากกันมากหรอกแต่ก็เวลาก็ดีอยู่
It was a good lap.
โอเคแปลว่าเครื่องยนต์นี้ยังพอไหว แต่รอบหน้า Q2 น่าจะไม่ไหวนะQ2 อาจจะไหวก็ได้นะมันห่างกัน 0.3 วิอ่ะ ผมว่าพอได้นะขออีกทีแล้วกัน มา ขออีกทีขออีกที ตรงนี้เดี๋ยวเอายางเก่าไปก่อนยางเก่าไปก่อน โอเคลุยต่อเลยครับไป นอริสออกเลแคลร์ออกไป เอาทีละคนนะ โอเค อันนี้น่าจะเป็น clean lap นะครับไป เรียบร้อย
And stay negative.
นาที 7.9 ถือว่าเฮ้ยถือว่าดีนะ นาที 7.9 ถือว่าดีนะ ถือว่าได้อยู่ถือว่าได้อยู่ โอเคเอ้ยนี่ยางเก่านะเนี่ย แปลกๆนะทำไมยางเก่าถึงทำผลงานได้ดีมากนะ แปลกๆ อ่ะก็ไม่เป็นไรก็ถือว่ารอด Q2 ก็โอเคนะแต่ Q3 นี่พอแล้วแหละเครื่องยนต์มัน เรียกว่าเหมือนใช้มาจนคุ้มจนหยดสุดท้ายแล้วเนี่ยเราใช้ไป 80% เลยนะ ก็ให้มันพักเถอะแล้วก็ปล่อยให้มันเป็นเครื่องยนต์สำหรับการ practice อย่างเดียวก็พอนะ คือถ้าจะไปตะบี้ตะบันกดต่อผมว่าก็ไม่ไหวเหมือนกัน โอเคไป Q3 นะเดี๋ยวเปลี่ยนเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ ที่2นะเครื่องยนต์ที่ใช้มาแล้วบางส่วนนะครับมา 90% โอเคไป ยางใหม่เลยนะ ยังไงเราเหลือยางค่อนข้างเยอะนะ ไป อันนี้คิดว่าไม่ต้องผัดกันลากหรอกขอแค่ clean lap พอเพราะว่า เราเปลี่ยนเครื่องยนต์มาเราน่าจะเร็วมากอยู่แล้วนะ โอเคเนี่ยนาที 7.7 ก็เร็วขึ้น
And stay negative. Stay negative, please.
0.2 วินะ ได้อยู่ได้อยู่ แม็กอยู่ไหน โอเคแม็กไม่ได้นะ แต่เดี๋ยวก่อนนะดูจากทรงแล้ว เหมือนเราเร็วเวอร์เลยนะรอบเนี้ย เหมือนเราไม่ได้แค่ 0.2 ดิ เร็วกว่าแบบเยอะมากเลยนะ เดี๋ยวขอดูเวลาอีกที นาที 7.9 อ้าวก็พอๆเดิมนี่หว่าแต่ทำไมเขาช้าลงหรือเปล่าวะ อ่ะไม่เป็นไรไป โอเค เดี๋ยวตรงนี้ race จริงนะครับเดี๋ยวเราจะเอาเป็น hard medium hard medium ไปก่อนแล้วกันนะไป คือเราจะเอา hard medium ไปก่อน ผมว่าเอา medium hard ดีกว่า เผื่อไว้นะ เผื่อมี safety car เราอาจจะได้ใช้เป็น hard นะครับ อ่ะ โอเค ไปแล้วก็ตรงนี้เครื่องยนต์ตามนี้แหละ โอเคแล้วนะ คืออย่างที่บอกคือจะใช้เครื่องยนต์เก่ามันก็ได้แหละ แต่มันก็อาจจะเหนื่อยหน่อยนะ โอเค มา น้ำมันก็บวกไปแค่รอบเดียวพอ จริงๆผมว่ารอบเนี้ยผม ไม่อยากบวกอะ่ะ คืออยากจะลดด้วยซ้ำ งั้นลดไปสัก2รอบแล้วกันมา คือเราต้องการให้มันเร็วนะครับ ต้องอัดเต็มที่ก่อนช่วงแรก โอเค งั้นก็ลุยกันเลยครับ
The streets of Monte Carlo. It's time for one of the most exciting races in the world. This is the Monaco Grand Prix. And it's lights out and away we go!
โอเคครับ เริ่มแล้วครับกับ race ที่ 7 นะโมนาโคกลางปีนะ เหตุผลที่ผมลดน้ำมันน่ะคือ ไอ ตัวรอบอะค่อนข้างเยอะนะ
DRS enabled, DRS enabled.
คือพอตัวรอบ ค่อนข้างเยอะเนี่ย คือเหมือนว่ามันมี เวลาให้เราเก็บค่อนข้างนานนะ
Car 3 P2.
เก็บน้ำมันกลับคืนมา กู้น้ำมันมาค่อนข้างนาน ดังนั้นเราก็ได้เรื่อยๆ โอเค ตรงนี้เดี๋ยวเราตาม เพื่อนไปเรื่อยๆฮะ
Just think about lift and coast efficiency.
โอเค ประมาณนี้ ได้อยู่ เลอแคลร์เขาได้ clean air นะ เนี่ย ยางก็เลยจะเย็นกว่านอริส ไม่เป็นไร ได้อยู่ ได้อยู่ ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ ใกล้เกินไปก็ปรับ ร้อนเกินไปก็ปรับนะครับ ปรับให้ลดอุณหภูมิยางลงมาก่อน พอปรับเสร็จปั๊บก็เหมือนจะหลุดก็ aggressive เข้าไปใหม่ ประมาณนี้ไป โอเค คือนอริสขับเก็บยางได้ดีกว่าเลอแคลร์ค่อนข้างมากนะ โอเค เหลืองแล้วก็อีกรอบนึง โอเค พอละ ใกล้เกินไป คือไม่อยากให้แซงกันไง ไม่อยากให้ไปแบบมีโอกาสแซงกัน โอ้แต่แค่นี้ก็ นำ12 วิแล้ว คือแบบ เอาเรื่องอะแต่เราเป็น medium นะ ดังนั้นเราก็ไปเรื่อยๆก่อน ไป ถูกแล้วนะ ยางเราดู นิ่มกว่าเขา เราก็ต้อง รีบ ช่วงชิงแบบสร้าง gap ให้ได้เยอะที่สุดนะครับ โอเค น้ำมันตรงนี้เดี๋ยวเริ่ม ขอเริ่ม recover หน่อยนะ เริ่มจากเลอแคลร์ก่อน ให้นอริสตามหน่อย ให้นอริสตามไปได้ DRS หน่อยนะ 1.7 1.6 1.5 1. เมื่อกี้ 1.5 แล้วหายไปไหนละ 1.3 นะ โอเค 1.3 โอเคได้ DRS แล้วนะไป balance ได้แล้วก็
And we can drop the lift and coast for now.
นอริส conserve บ้างนะ
We'll make it up later.
Copy.
conserve top up ไป ได้ไหม โอเคได้ เลอแคลร์เฮ้ย เดี๋ยว harvest ก่อน
And just charge that pack.
คือเพื่อนตามไม่ทันไงต้อง
Yeah, copy.
harvest เพราะเพื่อนตามไม่ทันนะ
And just charge the pack.
โอเคประมาณนี้
Copy.
ได้อยู่ใกล้เคียงใกล้เคียงพอได้พอได้ พอได้พอได้ โอเคเดี๋ยวเก็บน้ำมันไปอีกหน่อย เรายังต้องใช้ยาง medium ต่อไปอีกก่อนนะ ตรงนี้เดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็น ยังไงดี ผมว่าเราเปลี่ยนเป็น neutral เนาะ standard หน่อยแล้วกันนะมา
Yeah, we just need to make sure that we don't fall off a cliff on that tyre.
โอเค นอริสก็
Yeah, copy.
standard balance ไป
You can slow down.
โอเคประมาณนี้
Confirm.
นอริสแซงแล้วนะยางค่อนข้างน่าจะเรียกว่ายางดีกว่ามั้ง ก็ไม่เป็นไรเราค่อยๆตามมันไปก่อน ไปเวลาเรายังดีอยู่เวลาเรายังดีอยู่ เดี๋ยวขออีกสักหน่อยนะ อาจจะ รอบหน้าแล้วกันรอบหน้าเลยไป attack ไปเลยนะ แล้วก็
We're not worried about using the tyres up.
pit เป็น pit
Okay.
this lap นะครับ ส่วนนอริสเป็น pit next lap นะไป โอเค ตรงนี้น้ำมันก็ ไปก่อน
So we'll box the end of this lap.
ไปแล้วก็ attack ตามเลยไป
Copy box.
ตรงนี้ก็
You can catch him.
ลดเป็น standard ได้ไป โอเคมา นอริสอัดไป เลอแคลร์ออกมาอยู่หลังแม็กนะครับแต่ยางเราดีกว่า
No, no,
มากๆงั้นเรา
no, no, no.
aggressive แล้วก็ แซง ไปเลยไป
Just do best you can.
รีบแซงไปยางเขา
Use the overtake.
Yeah, copy that.
50% นะ โอเคแซงไปเลยนอริสก็เดี๋ยวปรับเป็น
So remember, white line on exit.
standard เหมือนกัน เลอแคร์ aggressive ก่อนได้ไหม
Look after tires. Confirm.
aggressive ก่อนได้ไหม แซงแม็กหน่อย
So we are low on battery at the moment.
แซงแม็กหน่อยดิ
Copy.
หมดแซงไม่ได้นะแซงไม่ได้ก็ ต้องปล่อยไปก่อน
And just have a think about getting the pack back up.
ต้องปล่อยไปก่อน
Yeah, copy.
แต่อย่างนี้ไม่ดีนะ ถือว่าไม่ดีคือเราพยายามจะ undercut เขาอะแต่สุดท้ายเราโดนเขาขวางอย่างเงี้ยไม่ดี โอเค เดี๋ยว attack deploy เลยได้ไหม
Charge on.
คือ
Yeah, confirm.
อยากเอาอะ เอาน้ำมันไปด้วยแล้วกัน ไปอยากเอาอะเออโอเคไปแล้วไป standard balance neutral ได้ไป ส่วนนอริสแบตเต็มแล้วไปก็ตามเขาไปเลยไป ตามเขาไปเรื่อยๆเรื่อยๆโอเค ตรงนี้ข้างหน้าเป็นเลแคลร์เดี๋ยวฮาเวสก่อน
And think about left lifting coast.
เหมือนเดิมนะเราต้องรีบแซงเขาไป
Okay.
นอริสก็ตามแม็กค่อนข้างเร็วนะไป โอเค แบตน่าจะดีพอแล้วนะAttack Push Deploy เลยขอ หนึ่งคัน
Let's get after it.
ขอหนึ่งคัน ได้หนึ่งคันแล้ว โอเค ได้สองเลยไหม ไม่ได้นะ โอเค ไม่ได้ก็ standard balance harvest ไป ส่วนนอริสนี่ติดแม็กใช่ไหมเอ้ย ติดคาร์ลอสไซงั้นก็ เหมือนกันนะ Attack Push Deploy ไปเลย เราต้องการ Position ไป ไปคาร์ลอสไซแซง แซงดิ โอเค แซงแล้ว ไป standard neutral ได้นะ โอเคตรงนี้ก็แบตพอแล้ว
Focus on tires. Cool.
แบตพอแล้ว ก็เดี๋ยว conserve น้ำมันเลยไป
So stop and charge.
Copy that.
ตรงนี้ยังพอไหวอยู่ เราห่างกับแม็กอยู่ที่ 12 วินะ ก็ gap ดูไม่ได้มีทีท่าว่าจะลดลงแบบอย่างมีนัยยะนะ ก็ยังพอเลี้ยงแบบกลางๆไป ตรงนี้น้ำมันอีกนิดนึง สักลบ 0.4 0.3 แล้วกัน 0.4 ไปประมาณนี้นะ ไป โอเค แล้วก็ รักษาระยะไปเลย ไม่น่ามีอะไรละ ไม่ต้องรีบขนาดนั้น ราคาก็เดี๋ยว save นิดนึงแล้วกัน save เป็น light conserve ไปเลยไป ตรงนี้ก็ top up ไปด้วย ค่อยๆ recharge เข้ามาทีละนิดทีละนิดนะ โอเค แม็กเขาก็ตามเรามาเรื่อยๆอยู่นะ 10 วิแล้วเนี่ย โอเค ตรงนี้เดี๋ยวเลิกแคลร์พอละ
Temperature, how are we?
ยางเย็นเกิน ไปมา
Just be mindful, pressure's still low.
ให้นอริสมาได้ DRS ด้วย จะได้ช่วยๆกัน Gap ยังอยู่ที่ประมาณ 10 วินะ ได้อยู่ได้อยู่ โอเค แบตพอละ neutral ได้ นอริสเดี๋ยวฮาเวสยาวไปก่อน ลากฮาเวสยาวไปเลย เอาให้เต็ม เอาให้เต็มเอาให้เต็ม โอเค15 lap to go นะ เดี๋ยวก็ต้องลองสักครั้งอ่ะยางเก่าก็ต้องลอง สักครั้งนะ
Charge button off.
อ่ะก็คือ
Confirm.
Attack Push Deploy เลยนะ ทั้งคู่ไป
So it's hammer time.
ให้โอกาสเท่ากันนะ Attack Push Deploy อ่ะข้าง หน้าค่อนข้างจะไม่มีคนนะ
And in time.
clean ถือว่า clean lap ได้ไหมเหลืองนะ นอริสเป็นเขียว เขียว โอเค นอริสยังได้ fastest lap ว่ะ จาก
Look after tires.
ยาง hard
Confirm.
50กว่าเปอร์เซ็นต์ <laughs> ก็ถือว่าดีนะ ถือว่าแบบเอา เรื่องอะ
Make sure keep these tyres in good nick.
นาที 10.2 นะโหเร็วกว่า
Copy that.
lap record เกือบวิเนี่ย โอเค ด้วยยาง hard ด้วยนะ แล้วก็เก่าแล้วด้วยนะ โอเค ตรงนี้ก็เดี๋ยวเราน่าจะถือว่า save แล้วนะ ก็เดี๋ยวเราขอ conserve เต็มที่ไปก่อนนะเหมือนเดิมlimit threshold เราอยู่ที่ 5 วินะ ถ้าเกิดว่า gap ระหว่างแม็กกับนอริสลดเหลือ 5 วิเมื่อไหร่ เราค่อยมาว่ากัน ซึ่งเหลืออีก 8 วิเนี่ย ถ้าเขาตามรอบเราวิก็ทันอยู่นะ แต่ผมว่าไม่ได้หรอก โอเค ยางเอ็นไปนิดนึงไม่เป็นไร โอเค ได้แล้วได้แล้วไปไปค่อยๆไป เราก็ถือว่าได้ save เครื่องยนต์เนาะเราก็ save gearbox ไปด้วย save ทั้งเครื่องยนต์ gearbox แล้วก็ ERS ไปในตัวนะ ก็ดีถือว่า save ไป โอเค gap เหลืออยู่ 5 วิแล้ว แต่ยางเขาเก่าแล้ว คิดว่าตามไม่ทันนะ เดี๋ยวรอดูอีกที 3 วิ โอเค final lap แล้วไม่มีอะไรแล้วเฮ้ย น้ำมันยังไม่พอว่ะ conserve ก่อน น้ำมันยังไม่พอ
So we need 300 meters lift and coast.
โอเค conserve น้ำมันด้วยไป โอเคน้ำมัน
Yeah, copy.
conserve ไปเลยไม่เป็นไร โอเค ไป
What an amazing job.
Amazing.
The McLaren driver put in a great performance.
โอเคครับ ก็จบไปแล้ว race ที่ 7 นะโมนาโคกลางปีนะ ผู้ชนะในรอบนี้ก็คือชาร์ล เลอแคลร์ครับ ตามด้วยแลนโด นอริสนะ ตรงนี้ก็กึ่งกึ่งจงใจให้เขาชนะใน home race นะ ก็ให้เขาไปก่อนนะ โอเค ในส่วน fastest lap รอบนี้เป็นของแลนโด นอริสนะ นาที 10.264 นะครับ ก็ถือว่า ดีดีเยี่ยมเลยนะ โอเคก็ปาดเขามานิดนึงนิดเดียวนะ ประมาณ 0.006 ประมาณนี้นะครับ โอเคทำให้หลังจากจบ race ที่ 7 แล้วนะครับ ผู้นำในตอนนี้ยังคงเป็นแลนโดนอริสนะ ด้วย 146 แต้ม ตามด้วยชาร์ลแคลร์แบบติดๆเลยนะ ด้วย 145 แต้มนะครับ ตามด้วยแม็กเวอร์สแตปเพนที่ 106 แต้มนะครับ ก็ถือว่า เรายังคงทำผลงานได้ดีนะ แล้วก็เดี๋ยวจะพยายามฉีกออกไปอีกนะ เพื่อที่จะ รักษาตำแหน่งไว้ เพราะว่าตอนเนี้ย ไอตัว อัปเกรดของเราอ่ะหมดแล้วนะ หลังจากนี้เขาก็จะตามเราทันขึ้นแบบตามเรามาเรื่อยๆนะ จนอาจจะแซงเราไปก็ได้นะ เพราะว่าอย่าลืมว่านี่คือโหมด hard นะ ทั้ง Car Development แล้วก็ใน race ก็เป็น hard mode เหมือนกัน ดังนั้นก็ต้องระวังไว้ โอเค ในส่วน Constructor Standing นะครับ McLaren ของเราก็เป็นที่ 1 นะครับ ด้วย 291 แต้ม ตามด้วย Red Bull ที่ 199 แต้ม และ Ferrari ที่ 95 แต้มนะ โอเค DHL Fastest Pit Stop เราได้ที่ 5 และที่ 9 ตรงนี้ไม่เป็นไร เรายังนำอยู่เยอะอยู่ ก็เดี๋ยวค่อยๆค่อยๆแก้กันไป โอเค อ่ะ โอเค research เสร็จแล้วเดี๋ยวไป research กันต่อในรอบหน้านะครับ โอเคครับ ก็จบไปแล้วครับ race ที่ 7 นะครับ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ถ้าใครมีคอมเมนต์ก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ สวัสดีครับ